อ่าครับ สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องอ่าการซ่อมรถนะครับอย่างตัวนี้ควันผมขึ้นแล้วนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยระยะเวลาเห็นไหมเวลาที่รถผมมันเสียเนี่ยมันเสียตอนสามทุ่มนะ แต่ว่าในส่วนของการเติมน้ำมันเนี่ยผมก็จะได้เติมนะครับ เหลืออีกยี่สิบสองวินาที ซึ่งตอนนี้เรา เที่ยงคืนนะครับ เที่ยงคืนสามสิบห้า เราก็จะมาทำให้มันเนี่ยมัน balance กันเพื่อให้สิบห้าวันข้างหน้าเนี่ย มันจะกลับมา ให้เราเนี่ยทำการ แข่งได้อีกหนึ่งรอบก่อนที่เราจะซ่อม เพราะตอนนี้ของผมรถมันเสียไปแล้ว มัน อ่าแข่งไม่ได้นั่นเองนะ มันแข่งไม่ได้ละ เพราะเดี๋ยววันนี้ผมแข่งไม่ได้เพราะรถมันเสียต้องซ่อมก่อนเนาะ แต่เราจะ แข่งก่อนซ่อมอ่ะเพราะฉะนั้นปุ๊บพอรถมันเสียแบบนี้นะของผมมันรถมันเสียเห็นไหม ผมก็จะทำการเติมน้ำมันก่อนครับ พอถึงเวลาผมก็จะกดเติมน้ำมันก่อนนะครับ นี่ ครับไป ดูก่อนสิ อ่าเห็นไหม น้ำมันมันก็จะขึ้นขึ้นมาละเห็นไหมครับ เต็มละ แต่เราจะวิ่งไม่ได้นะ เราจะวิ่งสตาร์ทไม่ได้เห็นไหมปุ่มสตาร์ทจะไม่ขึ้นเพราะรถเรามันเสียอยู่ เราจะมาทำการซ่อม ฉะนั้นนะครับผมก็จะบอกว่า พอถึงเวลานะให้เราทำการอ่า กดเติมน้ำมันก่อนนะครับ แล้วค่อยซ่อมทีหลังเพื่อที่อ่าเราจะได้มีโอกาสที่จะแข่งก่อนนะครับ แข่งก่อนเพราะว่าถ้าหลังจากครบรอบ สิบห้า วันข้างหน้าเนี่ย เราก็จะทำการเติมน้ำมันแล้วก็แข่งก่อน แล้วรถมันก็จะเสียทีหลัง ตอนนี้ผมก็จะรอให้เวลามันผ่านไปสักนิดนึงนะครับ สักประมาณ อ่าสิบสี่นาที สิบห้านาทีเนาะ เดี๋ยวตอนตีหนึ่งเดี๋ยวเราจะมาแข่งกัน เดี๋ยวเรามาจะพูดถึงเรื่องนะครับ พูดถึงเรื่องนี้ก่อนนะ เรื่องอ่าการซ่อมรถนะครับ การซ่อมรถก็จะเสียนะครับ ในส่วนของการ fix เนี่ยคือหกสิบ CCAR เห็นไหมหกสิบ CCAR นะครับ จากที่ คุยกันนะครับ หรือว่าจากที่ในกลุ่มนะ ตัวนี้ก็คือเดี๋ยวผมจะเอาตารางให้ดูจากพี่ๆท่านหนึ่งนะครับ ที่ในกลุ่มเนาะ กลุ่ม Facebook นะครับ ที่เขาทำไว้ก็ค่อนข้างที่จะเห็นภาพได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับสำหรับใครที่มีรถน้อย ผมพูดถึงว่ามีรถน้อยที่ไม่ถึงห้าคันแล้วกันนะครับ ก็ ยังไม่ต้องผสมนะ ยังไม่ต้องผสม ก็คือยังไม่ถึงสามคัน อย่างผมเนี่ยมีแค่สองคันนะครับ คือในส่วนของการฟิวชั่นนะครับ ที่เขาบอกกันนะครับว่า rate นะครับ rate ในเรื่องของการฟิวชั่นเนี่ยมันอ่าจะได้ประมาณ regen เนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ในความเป็นจริงนะครับ ก็คืออย่างที่เราทราบกันว่า นะ rate มันอ่า ขึ้นอยู่กับดวงของเราด้วยแหละ แต่ถ้าหากว่าอ่าเรามาดูนะครับในส่วนของตารางตรงนี้นะ ผมขออนุญาตยืมรูปนะครับของพี่ๆท่านหนึ่งนะที่มีไว้เนาะเดี๋ยวนี้ บอมผมเด้งออกไปไม่เป็นไร ปิดบอมก่อนนะครับ นะครับ ถ้าหากว่าตัวนี้เป็นตารางเปรียบเทียบนะครับ ระหว่างหนึ่งนะครับ ตรงฝั่งซ้ายมือตัวนี้ก็คือเป็นพูดถึงเรื่องรถนะครับ Common สองคันเนาะ ก็จะวิ่งได้หนึ่งวันนะครับ ประมาณวันละยี่สิบนะครับผมอ่า หักลบน้ำมันสี่เนาะ ค่าซ่อมหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ ในวันแรกเนี่ยก็จะติดลบแปดสิบสี่ใช่ไหมครับ ถ้าเปรียบเทียบกับซุปเปอร์คาร์นะครับ ที่โอกาสที่จะผสมได้ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ก็ จะวิ่งได้อยู่ที่ ห้ารอบนะครับ ห้ารอบก็ นี่เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมี rare นะครับ วิ่งได้สามสิบนะครับผม แล้วก็ Legendary นี่ที่ผมบอกว่ามีโอกาสวิ่งได้ผสมได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ วิ่งได้ประมาณ สามสิบห้า นะครับ ค่าซ่อมอะไร นะครับ แต่ในส่วนของตรงนี้ครับ ให้ดูตรง mark ตรงนี้ครับ ถ้า สิบห้า วันนะครับ สิบห้า วันตรงนี้นะ สิบห้า วันนะครับ ก็คือ Common เนี่ยจะเสียค่าซ่อมทุกๆ สิบห้า วันนะครับ สิบห้า วันก็ซ่อมทีหนึ่งก็สองคันก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับผมนะแต่ถ้าเป็นซุปเปอร์คาร์นะครับ ก็อยู่ที่ ยี่สิบห้า ซ่อมทีหนึ่งนะครับ ถ้า อ่า ตัว rare ก็เหมือนกันนะครับ ยี่สิบห้า วันซ่อมทีหนึ่งนะครับ ยี่สิบห้า วันนะครับ เฉลี่ย ยี่สิบสาม วันนะครับ ยี่สิบสาม วันผมพูดผิดนะ แล้วก็ตัว Legendary เนี่ยก็คือ ยี่สิบห้า วันนะครับ ซ่อมทีหนึ่งนะครับ อ่ะ นี่ก็คือตารางเปรียบเทียบคร่าวๆนะ ไล่แต่ละวันลบค่าเติมน้ำมันด้วยนะครับ เรามาดูอีกรูปหนึ่งนะครับ เป็นผลสรุปแล้วกันนะครับ ปั๊บ อ่าเรามาดูจอจากเมื่อกี้เนาะ ก็คือรวมทั้งหมดนะครับ หกสิบ วันนะครับ ถ้าเป็น อ่า ตัว Common นะครับ รถ Common ที่เราวิ่งนะครับ ที่เราวิ่ง อ่า รวมถึงค่าซ่อมนะครับ สิบห้า วันซ่อมทีหนึ่ง สิบห้า วัน อ่า ซ่อมทีหนึ่งเนี่ย ก็โดยรวมๆนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ ซีคานะครับ ถ้า หกสิบ วันนะ นะครับ แล้วก็ ถ้าเป็นในเรื่องของรถ อ่า ซุปเปอร์คาร์นะครับ ซุปเปอร์คาร์ก็เหมือนกันนะครับ ก็จะได้โดยรวมประมาณ นะ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ นะครับ แล้วก็ rare นะครับ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ แล้วก็จะเป็นในเรื่องของ Legend นะครับ ก็อยู่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ อ่า ซึ่งจะเห็นได้ว่าถ้าหากว่าเราเนี่ย อ่า ดวงดีนะครับ ผสมได้รถ อ่า Legend เนี่ย ก็จะ ได้กำไรอยู่นะครับ ถือว่าโอเคอยู่ แต่ถ้าหากว่า เราผสมได้ในส่วนของตัวซุปเปอร์คาร์แล้วก็ rare เนี่ย แทบจะไม่แตกต่างกันเลยเห็นไหมครับ แทบจะไม่แตกต่างกันเลยนะครับ ฉะนั้นผมก็ เลือกนะครับ ตัวผมเองนะครับ มีรถแค่สองคัน ผมก็จะเลือกในส่วนของตัว อ่า ไม่ผสมนะครับ ซึ่งมีโอกาสเสี่ยงดวงนะครับ ได้วันหนึ่งเนี่ยแปดรอบนะครับ เพราะว่ารอบละสี่นะครับ คันละสี่รอบใช่ไหมครับ ก็วันหนึ่งมีโอกาสที่จะได้มากหรือว่าได้น้อยมากกว่านี้ด้วยนะครับ แต่ถ้าหากว่า เรามองเรื่องของการอ่าเขาเรียกว่า อ่า พี วี ซี นะครับ ก็คืออ่า โหมดขับเองนะครับ ขับแข่งเองเนี่ยก็มองว่าในส่วนของรถที่อ่าเป็นซุปเปอร์คาร์ นะ rare เนี่ยก็มีโอกาสที่จะขับได้เยอะกว่ารถ common ใช่ไหมครับพอรถ common มันจะบังคับยากเลี้ยวยากนะครับหลบหลีกยากนั่นเองนะครับ ก็ ลองตัดสินใจดูนะสำหรับตัวผมตัวนี้ก็มีรถอยู่สองคันนะครับ ผมก็ยังจะ ใช้ซ่อมแล้วก็เดี๋ยววิ่งต่อนะครับ เดี๋ยวเรารอเวลาสักครู่หนึ่งเนาะตอนนี้ สี่สิบเอ็ด นะครับ เดี๋ยวรอมันแป๊บหนึ่งนะขออนุญาตหยุดคลิปไว้แป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมจะมาทำการกด fix ซ่อมให้ดูนะครับ อ่าครับตอนนี้ก็เป็นเวลาตีหนึ่งแล้วนะ เดี๋ยวผมก็จะบอกให้ฟังว่าสิ่งที่ผมทำในวันนี้เพื่อ สิบห้า วันข้างหน้านะครับ ผมก็คืออย่างเนี้ย อย่างวันนี้รถผมนะครับเสียนะครับ รถผมมันจะเสียตอนนะครับ สามทุ่มเห็นไหมครับ สามทุ่ม นะครับ แต่ว่าเมื่อกี้ก็คือจะเห็นได้ว่าผมอะ คิวเติมน้ำมันผมอะได้ที่ตอนเที่ยงคืนสามสิบห้าเห็นไหม แสดงว่าวันนี้รถผมจะเสียก่อน แล้วผมจะ อ่าไม่สามารถวิ่งของวันนี้ได้เห็นไหมครับ ผมต้องทำการเสียเงินค่าซ่อมก่อนนะครับ ผมก็จะมาทำให้นะครับ ในอีก สิบห้า วันข้างหน้าเนี่ย ผมจะได้วิ่งหนึ่งรอบก่อนที่รถจะเสียนะครับ โดยนะครับ อ่าวันนี้เมื่อรถผมเสียนะ ผมจะยังไม่ซ่อมนะครับ ผมจะยังไม่ซ่อมเห็นไหมว่าเสียตอนสาม สามทุ่มเนี่ยผมยังไม่ซ่อมนะครับ รถผมก็ยังจะ มีควันขึ้นอยู่นะนะครับ ตัวนี้นะครับ แต่ว่า ผมจะทำการกดเติมน้ำมันตอนเมื่อกี้นะ ตอนที่อ่าเที่ยงคืนเมื่อกี้ผมกดเติมน้ำมันไปเรียบร้อยเห็นไหมนะครับ ตัวนี้ รถผมเสียแต่น้ำมันผมเต็มถังนะ เห็นไหมน้ำมันผมเต็มถังละนะครับ แล้วผมก็จะรอเวลาสักนิดนึงนะครับ แล้วผมก็จะทำการกดซ่อม ตอนนี้ผมรอเวลาละเที่ยงแต่ตีหนึ่งละนะครับ ผมจะทำการกดซ่อมครับนี่ กดซ่อมก็กดตรงนี้ได้เลยนะ ตรงนี้ครับรถที่เราเสียได้เลยนะครับ กด fix นะครับ เสียไปหกสิบซีคาครับ ปั๊บนะครับ fix เสร็จเรียบร้อยแล้วเรามาดูเวลาครับ เพราะฉะนั้นปุ๊บอ่า เพราะฉะนั้นในวันที่หลังจาก สิบห้า วันหลังจากนี้นะครับวันวันที่ ยี่สิบ ยี่สิบสี่ เนี่ยมกรานะครับ รถผมจะเสียตอนตีหนึ่งนะครับ ตอนตีหนึ่งแต่ ผมจะอ่าได้เติมน้ำมันเนี่ยตอนเที่ยงคืนสามสิบห้าเท่ากับว่าผมมีโอกาสได้เติมน้ำมันก่อนหนึ่งทีแล้วก็เอาไปวิ่งแข่งวิ่งแข่งเสร็จตอนตีหนึ่งรถมันถึงจะเสียเท่ากับวันนั้นเนี่ยผมก็ยังมีโอกาสได้วิ่งแข่งได้วิ่งทำเงินอยู่นะครับ ฉะนั้นก็ลองฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับวิธีนี้ก็มาจากในข้อมูลในกลุ่มนะครับของ Crypto City ของเรานั่นเองนะครับ ก็มีพี่ๆท่านหนึ่งที่มาอธิบายไว้ผมก็มองว่าโอเคนะครับ ว่ามันก็ มีประโยชน์แล้วก็ผมก็ลองทำตามดูตรงนี้ก็คือว่าได้ผลดีจริงๆนะครับ ก็คือ ในวันที่ ยี่สิบสี่ ที่รถผมจะเสียนะครับ ผมมีโอกาสที่จะได้เติมน้ำมันแล้วก็วิ่งหนึ่งรอบ แต่เมื่อวานเนี่ยรถเต่าคันนี้ผมมันเสียเห็นไหม มันเสียตอนทุ่ม อ่ะเที่ยงคืนนะครับ ยี่สิบเจ็ด แต่ รอบเติมน้ำมันผมก็คือเที่ยงคืนสามสิบห้า เพราะว่าเมื่อวานผมไปซ่อมก่อนไง ซ่อมก่อนแล้วก็เติมน้ำมันทีหลังเพื่อที่จะไปแข่งเนาะ เราไม่ได้เติมน้ำมันก่อนนะครับ ก็เน้นย้ำว่าพี่ๆจะทำตามก็คือเติมน้ำมันก่อน แล้วก็รอสักแป๊บนึง แล้วก็ ค่อยซ่อมแล้วก็ไปวิ่งนะครับ อีก สิบห้า วันข้างหน้าเราจะได้ทำการ ได้เติมน้ำมันแล้วก็วิ่งก่อนที่เราจะซ่อมนั่นเองนะ อ่ะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมก็จะมาทำการเริ่มวิ่งนะครับผม อ่า ลองทดสอบสัก หนึ่งบทนะครับผม หนึ่งรอบหลังจากที่ฟิตเครื่องมาใหม่เป็นยังไงบ้างนะครับ ตอนนี้ผมมีรถอยู่สองคันนะครับ ก็ยังไม่ไม่ทำการผสมตามที่อธิบายไปที่คลิปเบื้องต้นนะ อ่ะ ก็ลองทำตามดูครับพี่ๆ ลอง พินิจพิจารณาดูนะว่าเราจะทำการ อ่ะ ผสมหรือไม่ผสมหรือซ่อมยังไงก็ตามคลิปที่ผมอธิบายไว้ตรงนี้นะครับ ซ่อมมาแล้วผมว่าที่สามแน่เลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องของการ เทคนิคนะครับในเรื่องของการทำให้ เรามีโอกาสได้เติมน้ำมันก่อนแล้วก็วิ่งก่อนที่รถที่จะเสียใน อีก สิบห้า วันถัดไปนั่นเองนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ